เมื่อหนุ่มเนิร์ดต้องออกตามหาสาว ที่เขาได้ไปบาสกับเธอตอนไฟดับ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า 100 Girl เรื่องราวของแมทธิวหนุ่มที่เกิดเมาในวันที่เกิดไฟดับ และเขาได้ไปเจอกับสาวปริศนาที่อยู่ในลิฟต์เขาจึงต้องออกตามหาสาวปริศนานางนั้น เพื่อพิสูจน์รักแท้ที่เขามีต่อเธอ แล้วพ่อหนุ่มแมทจะตามหาสาวในฝันของเขาได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับพ่อหนุ่มแมทวันนั้นเขาไปกินเหล้ามาซะจนเมาแอ และในระหว่างที่เขากำลังลงลิฟต์จากหอหญิง ก็ได้มีสาวคนหนึ่งยกผ้ามากองโต แมทก็กดเปิดประตูลิฟต์ให้กับเธอ แต่แล้วตอนนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไฟดับด้วยความเมาและความหื่นที่แมทนั้นมี บวกกับความที่แมทและสาวปริศนาคนนั้นคุยกันอย่างถูกคอ สุดท้ายทั้งคู่ก็จัดระบำบกไปหนึ่งยก และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่แมทนั้นเสียความบริสุทธิ์ เขาตื่นมาในตอนเช้าก็ไม่เจอเธอแล้ว เธอทิ้งไว้แค่เพียงกางเกงในไว้ให้ดูต่างหน้า แมทจึงปฏิญาณว่าเขาจะต้องตามหาเธอให้จงได้ เขาไปขอความช่วยเหลือจากรูมเมทของเขาไอ้รอดซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนที่หมกมุ่นกับการมีไส้กรอกยาว แต่รอดก็บอกกับแมทว่าแค่หาว่าใครเป็นเจ้าของกางเกงในแค่นั้นก็จบเรื่อง วันนั้นแมทจึงมาพร้อมกับแผนการ เขาตัดสินใจปล่อยหนูเข้าไปในหอหญิง และปลอมตัวเป็นช่างซ่อมบำรุงคนใหม่ เพื่ออาสาจัดการกับหนูที่อยู่ในหอของสาวๆ และในระหว่างที่แมทเข้าไปในห้องของสาวๆ เขาก็ถือโอกาสรื้อตู้เสื้อผ้าของพวกเธอ เพื่อเปรียบเทียบกางเกงในของพวกเธอกับกางเกงในของสาวปริศนาที่ทิ้งไว้ให้กับเขา และในขณะที่แมทอยู่ในหอ แมทก็ได้เห็นสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแพตตี้กำลังโดนแฟนหนุ่ม bad boy ทำร้ายร่างกาย แมทจึงเข้าไปออกตัวช่วยเธอไว้ด้วยการประชันแข่งขันบิดหัวนม แต่สุดท้ายดูเหมือนไอ้แมทก็จะแพ้ แต่ถึงแม้กระนั้นแพตตี้ก็ซึ้งใจในความช่วยเหลือของแมท เธอก็เอายาทาแก้ช้ำมาทาหัวนมให้ ในระหว่างที่เธอกำลังปฏิบัติไอ้บักแมทอย่างดี เธอก็คิดจะเสิร์ฟความหรรษาให้กับเขา แต่แล้วดูเหมือนบักแมทของเราจะปฏิเสธเธอ เพราะว่าชื่อเสียงของสาวแพตตี้นางนี้ เป็นที่เมาส์กันให้ทั่ว ว่าเธอนั้นเป็นสาวที่กินหนุ่มๆไม่เลือกหน้า วันต่อมาแมทก็ยังคงปลอมตัวเป็นช่างซ่อมบำรุง และหาเรื่องเข้าไปอยู่ในหอของสาวๆ จนเขาเริ่มจะชินและเริ่มมีวิธีการ ในการหลอกล่อให้สาวๆนั้นออกจากห้อง เพื่อที่เขาจะได้เข้าไปรื้อตู้เสื้อผ้าของพวกเธอ วันต่อมาไอ้แมทก็ได้เจอกับสาวที่แซ่บที่สุด นั่นก็คือสาวอย่างแม่น้องซินเทีย ที่ไอ้แมทก็หลงเสน่ห์ของเธอไปเต็มๆ และตกเป็นเบี้ยล่างต้องให้เธอนั้นใช้งาน สาวซินเทียนั้นมักจะมีลูกสมุนอยู่หลายคน จากความสวยของเธอทำให้มีหนุ่มๆมาตามตื้อ และดูเหมือนเธอก็จะรู้ว่าความสวยของเธอนั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้ วันต่อมาระหว่างที่แมทนั้นซ่อมทีวีให้พวกสาวๆ สาวอาลีนก็มาท้าไอ้แมทนั้นไปเล่นตู้เกมเตะบอล โดยที่พนันว่าถ้าใครแพ้นั้นก็ต้องถอดเสื้อทีละชิ้น ไอ้แมทก็หลงกลไปเล่นกับเธอและได้รู้ว่าเธอนั้นโคตรเทพ สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต้องถอดกางเกงในชิ้นสุดท้าย แต่โชคดีที่วันนั้นอากาศร้อนทำให้หนอนยักษ์ของเขานั้นออกมาผึ่งลม พวกสาวๆเห็นก็ถึงกับตกใจละอกอีแป้นจะแตก สุดท้ายแมทก็เดินออกไปอย่างกับภาคภูมิใจ วันต่อมาระหว่างที่รอดกับแม็กนั้นคุยกัน ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าแม็กจะรู้จักกับสาวๆที่อยู่ในหอเป็นอย่างดี แต่ละคนก็ต่างมีบุคลิกและงานอดิเรกที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งสาวที่ชอบอาบแดด สาวที่ชอบทุกอย่างที่เป็นสีม่วง หรือแม้กระทั่งสาวที่กินแต่สาหร่าย และแล้วก็มาถึงคืนวันเสาร์วันที่สาวๆนั้นจะออกไปเที่ยวด้านนอก เป็นโอกาสดีของแมทที่เขาจะได้เข้าไปรื้อตามห้องต่างๆ แต่ดูเหมือนว่าในสาวจำนวน 100 คนจะมีแม่สาวโดราคนนี้ที่ไม่เคยออกไปสุงสิงกับเพื่อนเลย เพราะว่าเธอโดนตราหน้าว่าเป็นสาวขี้เหร่ วันต่อมาที่มหาลัยเราก็จะเห็นว่าแมทธิวกับรอสนั้นได้ไปลงวิชาเฟมินิสต์เป็นวิชาที่มีแต่สาวๆนั้นมาลงเรียน โดยที่มีเพียงแค่แมทกับรอสเท่านั้นที่เป็นผู้ชายในคาบนี้ ดูเหมือนว่าอาจารย์เอลซ่าที่เป็นเฟมินิสต์ตัวยงก็จะหมั่นไส้ทั้งคู่ เพราะเธอคิดว่าไอ้ทั้งคู่นั้นมาเรียนวิชานี้ก็เพื่อจะหาสาวๆ วันต่อมาระหว่างที่แมทเข้าไปในห้องของสาวคนหนึ่ง อยู่ดีๆก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะกลับมาที่ห้อง เขาพยายามแอบในห้องน้ำแต่สุดท้ายก็โดนเธอจับได้ แต่แล้วดูเหมือนสาวคนนั้นก็จะบอกว่าเธอนั้นชื่อเวนดี้ เป็นเพื่อนของแมทธิวสมัยตอนที่ทั้งคู่นั้นอยู่ที่เกรด 11 แมทก็เลยเล่าเรื่องภารกิจของเขาให้เธอฟัง ว่าเขากำลังตามหาสาวที่เขาได้เจอในลิฟต์ในวันที่คืนไฟดับ เวนดี้ฟังดูก็โรแมนติก และตกลงที่จะช่วยแมทนั้นตามหาสาวในฝันของเขา หลังจากวันนั้นเวนดี้ก็จะช่วยแมทในการดูต้นทางระหว่างที่แมทนั้นเข้าไปรื้อห้องของสาวๆ แต่จนแล้วจนรอดก็ดูเหมือนเขาจะยังไม่เจอเธอ แมทแทบจะถอดใจแต่เขาก็ยังลงประกาศในหนังสือพิมพ์เผื่อว่าสาวคนนั้นจะมาเห็นประกาศของเขาและมาหา แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครมานอกจากเวนดี้ วันนั้นเวนดี้ก็ปลอบใจแมทด้วยการทำอาหารให้เขากิน และเวนดี้ก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ ว่าจะให้แมทนั้นปลอมตัวเป็นผู้หญิง เพราะว่าสาวๆนั้นจะพูดความลับให้เพื่อนๆของเธอฟังเท่านั้น หลังจากแมทปลอมตัวเป็นผู้หญิงก็ได้ไปแทรกซึมกับกลุ่มของสาวๆ และพยายามตามหาว่าใครนั้นเป็นสาวที่อยู่ในลิฟต์ในคืนนั้น แต่ดูเหมือนว่าเขาก็ยังไม่ได้เบาะแส ต่อมาแมทก็พยายามตีสนิทกับสาวๆทุกคน นอกจากนั้นระหว่างที่เขาปลอมตัวเป็นผู้หญิง เขาก็ได้ไปคุยกับซินเทีย และได้รู้ว่าเธอนั้นมองความสวยของเธอนั้นเป็นคำสาป เธอจะต้อง keep look ให้สวยอยู่ตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นพวกหนุ่มๆนั้นก็จะไม่ชอบเธอ หลายวันต่อมาขณะที่ไม่มีใครสนใจ เราก็จะเห็นว่าสาวดอร่านั้นขึ้นไปบนหลังคา เธอนั้นพยายามจะคิดจะฆ่าตัวตาย คนอื่นๆไม่มีใครสนใจคิดจะไปช่วย สุดท้ายก็เป็นพระเอกของเราที่เข้าไปคุยกับเธอ เธอก็บอกว่าเธอนั้นรู้สึกไม่มีตัวตน สุดท้ายแมทก็ได้ช่วยเหลือเธอในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง วันต่อมาแมทก็ได้เจอกับแพตตี้อีกครั้ง แต่ดูเหมือนเขาก็ยังกลัวๆเธอ ตอนนั้นเองก็เป็นจังหวะไม่ดีที่แฟน bad boy ของเธอนั้นมาเจอเขาเข้า มันนั้นตั้งใจจะมาเล่นงานแพตตี้อีกแล้ว สุดท้ายเธอก็ได้แมทนั้นช่วยไว้อีกครั้ง และจับมันล็อกกับขาเก้าอี้ ทั้งคู่ก็พากันวิ่งหนีไปด้วยกัน สุดท้ายระหว่างที่หนุ่ม bad boy วิ่งไล่ตามทั้งคู่มา มันก็ได้สะดุดล้มตกบันได หลังจากแมทจัดการไอ้หนุ่ม bad boy ของสาวแพตตี้ได้แล้ว ดูเหมือนว่าเธอก็จะรู้สึกขอบคุณแมทเป็นอย่างมาก เธอก็ได้มาตบรางวัลเขาด้วยการมีอะไรด้วย หลังจากวันนั้นก็ดูเหมือนแมทจะเหลือเวลาอีกไม่มาก เพราะว่าอีกแค่1อาทิตย์ก็จะถึงเวลาการสอบปลายภาค สอบเสร็จสาวๆทุกคนก็ต้องย้ายออกไป แมทจึงต้องรีบเร่งหาวิธีในการเจอสาวในฝันของเขา เขาเริ่มปรับตัวกับสาวๆมากขึ้น เขาได้ไปเป็นเพื่อนกับอาลีนในการจัดการกับหนุ่มๆที่มาท้าแข่งตู้เกมฟุตบอล อีกทั้งเขายังช่วยแปลงโฉมให้กับดอร่าจนสวยเช้ง ต่อมาเขาก็ได้พบกับซินเทีย และได้เห็นว่าตอนนี้หน้าเธอเละไปครึ่งซีกเพราะว่าเธอเผลอไปสะดุดล้มจนหน้าเละ แต่แล้วเธอก็ได้ค้นพบว่าเธอนั้นมีพลังเตะอันหนักหน่วง ต่อมาแมทก็ได้ปลอมตัวเป็นสาวอีกครั้ง และได้แอบไปถามความรู้สึกของแพตตี้ที่มีต่อเขา แต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นไอ้หนุ่ม bad boy ก็จะมาหาแพตตี้อีกแล้ว สุดท้ายแมทที่กำลังปลอมตัวเป็นผู้หญิงก็ได้เข้าไปช่วย ดูเหมือนว่าไอ้หนุ่ม bad boy ก็พยายามจะปล้ำเธอ แต่สุดท้ายก็โดนพระเอกของเรากัดลิ้นจนขาด คืนต่อมาก็ดูเหมือนจะเป็นคืนสุดท้ายที่แมทจะมีโอกาสตามหาสาวในฝันของเขา ตอนนี้เขาไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เขาก็เลยวิ่งไปที่หน้าหอของสาวๆ และตะโกนบอกความในใจกับพวกเธอทุกคน เพื่อว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่เขาตามหา และเมื่อสาวๆได้ยินคำสารภาพรักของแมททุกคนก็ต่างอยากจะเป็นเมียเขา แต่แล้วตอนนั้นเมื่อเขามองขึ้นไปบนหน้าต่างบานหนึ่ง เขาก็รู้ได้ทันทีว่าห้องนั้นต้องเป็นห้องของสาวที่เขาตามหา สุดท้ายเขาก็ได้รู้ว่าสาวที่เขาตามหาไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากแพตตี้ แพตตี้ก็บอกว่าสาวที่แมทตามหานั้นไม่ใช่เธอ แต่เป็นตัวเธอที่อยู่ในลิฟต์ที่แมทไม่รู้จัก พอตลอดมาเธอพยายามทำให้แมทนั้นชอบเธออีกครั้ง แต่ดูเหมือนแมทก็จะหลงไหลตามหาแต่สาวที่อยู่ในลิฟต์ของเขา สุดท้ายหลังจากที่แมทได้รู้ว่าสาวคนนั้นคือแพตตี้ เขาก็กลับมานั่งครุ่นคิดกับตัวของเขาเอง ในระหว่างที่ภาคการศึกษานี้กำลังจะจบลง ดูเหมือนว่าสุดท้ายแมทก็จะเข้าใจหัวอกของผู้หญิง และสามารถทำคะแนนในวิชาของอาจารย์เอลซ่าได้เป็นอย่างดี เขาตัดสินใจที่จะช่วยให้แพตตี้นั้นรอดพ้นจากไอ้หนุ่ม bad boy อย่างเด็ดขาด และได้ไปบอกความจริงกับไอ้หนุ่ม bad boy ว่าสาวที่กัดลิ้นเขาวันนั้นก็คือกูนี่เอง หลังจากที่ช่วยแพตตี้ เขาก็ได้ไปช่วยให้ไอ้ร็อดเพื่อนสนิทของเขาได้พบรักกับนอร่า และในคืนวันสุดท้ายแสงเทียนก็เป็นใจ เขาได้ตัดสินใจวิ่งกลับไปหาแพตตี้อีกครั้ง และได้บอกความในใจที่เขามีต่อเธอ ว่าเขาตัดสินใจที่จะทนุถนอมเธอ เหมือนกับของขวัญที่เขาเฝ้ารอมาตั้งแต่ในวัยเด็ก สุดท้ายแมทและแพตตี้ก็ได้ตกร่องป่องชิ้นกันเรียบร้อย และดูเหมือนภารกิจตามหาสาวปริศนาของเขาก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง 100 Girl ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2000 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.8 คะแนน สุดท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจ ก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าดันดัดดมีโหมีโหมีเฮสตังมีกังสาตาโรหามีรังระเกตาตังโรหาการะเมตายตาสักเบเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา